สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องเอสก็ขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สาวอรเลขเด็ดนะคะ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูลาวพัฒนานะคะน้องเอสยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ศูนย์นะคะ ก็เด้งๆศูนย์ หนึ่งแล้วก็ศูนย์ หกนะคะพี่ๆยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายก็เจาะให้ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ หกนะคะ ก็ฝากตามด้วยนะคะฮานอยวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมน้องเอสฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะกับขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะพี่ๆเนาะถ้ามีเสียงแทรกแล้วก็มืดนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะโค้งสุดท้ายน้องเอสให้เด่นที่หนึ่ง ห้านะคะ แล้วก็ศูนย์ ตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะคะ ท่านใดชอบนะคะน้องเอสให้วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ วันนี้แต่เม็ดเดียวน้องเอสให้วิ่งรูดที่ห้านะคะ แต่ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ไม่ชอบห้าก็เอาหนึ่งนะคะ วันนี้ตัวเจาะก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งเก้า ห้าสาม แล้วก็ หนึ่งหกนะคะ ชุดเน้นมีหกคู่นะคะ ชุดกันก็จะมี ห้าเก้า หนึ่งสาม แล้วก็ หกห้านะคะพี่ๆแนวทางวันนี้นะคะสามตัวศูนย์ หนึ่งห้านะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนน้องเอสขออภัยด้วยนะคะ ชุดเน้นมีหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์หนึ่งเก้าห้าสามหนึ่งหกชุดกันมีห้าเก้าหนึ่งสามแล้วก็หกห้านะคะสามตัวศูนย์หนึ่งห้านะคะ ตัวเด่นเด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นศูนย์วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะที่ศูนย์ที่หนึ่งนะคะพี่ๆเนาะขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆแล้วก็ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวน้องเอสจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไปนะคะ ถ้าสนใจสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ โชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ